สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์2015 วันนี้ขอพาเพื่อนๆมาชมนะครับ Royal Enfield Super Meteor 650cc นะครับ เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้รถบ้านเจ้าของเดียวนะครับ สีดำสภาพสวยเหมือนใหม่เลยนะครับ คันนี้เลขไมล์ใช้น้อยมากๆนะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 380 โลแท้ๆเท่านั้นนะครับ รถจดทะเบียนปี 2023 รุ่นปีผลิต 2023 นะครับ กุญแจ 2 ดอกสมุดรับประกันศูนย์ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ คันนี้มาพร้อมกล่องหลังนะครับ ผมนำเสนอในราคาดีๆกันไปเลยนะครับ เพียง 189,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ Super Meteor 650 นะครับ ราคาเพียง 189,000 บาทเท่านั้นนะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 300 กว่าโลแท้ๆนะครับ ประหยัดเงินในกระเป๋าไป 80,000 กว่าบาทเลยนะครับ ทางร้านมีบริการทั้งสดและผ่อนนะครับ รายละเอียดการผ่อนเดี๋ยวผมลงให้ในเพจร้านเหมือนเช่นเคยนะครับ ชื่อเพจร้านเบิ้ลมอไซค์2015 นะครับ ใครสนใจก็เข้ามาชมรถตัวจริงได้นะครับ ร้านอยู่เลยซอยสุขสวัสดิ์ 62/2 200 เมตรนะครับ อยู่ซ้ายมือติดถนนสุขสวัสดิ์เลยนะครับ มาไม่ถูกก็โทรสอบถามเส้นทางผมได้นะครับ ทางร้านมีบริการส่งทั่วประเทศทำสัญญาทั่วประเทศนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามผมได้นะครับ 0891666761 ผมเบิ้ลนะครับ ใครหารุ่นนี้สีนี้อยู่คันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ไม่ควรพลาดครับ คราวนี้เรามาชมเลขไมล์กันนะครับ อย่างที่บอกครับ คันนี้เลขไมล์ใช้น้อยมากๆนะครับ วิ่ง 380 โลนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ ครับ ใครสนใจเจ้า Meteor 650 สภาพสวยๆ คันนี้ก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงที่ร้านได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ